ผู้รู้ต้องสัมผัสกับลมให้ได้ ทุกรายละเอียดของลม หายใจเข้ารู้รู้ไปถึงไหนก็ต้องรู้ตาม รู้ชัดในรายละเอียดของลมนั้น ลมสุดตรงไหนก็ต้องรู้มันถึงตรงไหนก็ต้องรู้ มันไหลไปตรงไหนก็ต้องรู้ รู้ชัดในรายละเอียดของลมนั้น ลมหนักก็รู้ลมเบาก็รู้ลมหยาบก็รู้ลมละเอียดก็รู้ลมสั้นก็รู้ลมยาวก็รู้ รู้เท่าที่ลมมันปรากฏ นะมันคิดไปก็รู้ว่ามันคิดกลับมาสู่ลม ดึงมันกลับมานะ อย่าออกจากการงานนี้ฝึก นะแรกๆนี่ถ้าเราฝึกนี่มันเหมือนปลาเนี่ยไอ้ตัวนี้นะ ไอ้จิตนี่มันเหมือนปลานี่นะเอามันขึ้นจากน้ำมันจะดิ้นปับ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 เลย มันจะไม่นิ่ง ปลานะเวลาเอามันขึ้นจากน้ำหรือพยายามบังคับมันออกจากความคิด จิตเนี่ยดึงมันออกมาจากความคิดเนี่ย มันจะดิ้น ดิ้นกลับไปคิด มันจะกลับ มันไม่ยอมเหมือนเอาปลาขึ้นจากน้ำ เห็นไหมพอเราเอาปลาขึ้นจากน้ำมันจะดิ้นใหม่ๆมันจะดิ้น ดิ้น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  แต่มันดิ้นไปดิ้นมา ด้วยอำนาจแห่งสติด้วยอำนาจแห่งความเพียร ด้วยอำนาจแห่งความพยายาม จับปลานั้นไว้ไม่ให้มันลงไปน้ำ <coughs> เออเหมือนอำนาจกำลังของคนน่ะจับปลาไว้ไม่ให้มันไหลไปลงไปในน้ำนั้น ปลามันจะอ่อนกำลัง ที่มันจะนิ่งมันก็จะหายใจงับ งับ <laughs> หายใจปลามันไม่ดิ้นอีกต่อไปแล้ว จิตก็เหมือนกัน ถ้าบังคับ ด้วยอำนาจของสติด้วยอำนาจของความอดทนความเพียรพยายาม เห็นไหม มีความอดทนเป็นความเป็นที่ตั้ง มีความพยายามเป็นเครื่องหนุน นะ อดทนพยายามไป ให้มันเกาะกับลมทีนี้มันจะไม่ไหลไปกับความคิด มันจะเริ่มนิ่ง <coughs> มันจะนิ่ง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  และทีนี้ความสงบจะปรากฏขึ้น นะ สมองก็จะหลั่งสารที่แบบ เป็นสารที่ ไม่เคยหลั่งออกมาเลย นะ จะเบา กายก็จะเบา ความเจ็บปวดทั้งหมดที่มีในกายนี้จะหายไป ทั้งที่นั่งอยู่ท่าเดิมนั่นแหละไม่ได้ขยับเขยื้อนเลยนั่งอยู่ท่าเดิมนั่นน่ะ นะที่มันโอ้โหเจ็บทรมานแสนเจ็บ พอมาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยจิตมันสงบมันจะกายนี่จะเบา ความเจ็บปวดจะหายไปความรู้สึกของร่างกายจะเริ่ม ไม่ปรากฏ เหมือนสมองมันจะเริ่มสั่งการใหม่ละ สมองอ่ะ หากเอาเครื่องวัดสมองไปวัดตอนนั้น สมองจะทำงาน เบามาก <coughs> จะนิ่งมาก เพราะมันไม่ได้คิดอะไรแล้วไม่ได้วิตกกังวลกับอะไรแล้ว มันจะนิ่งมันจะสงบไป กายก็จะเป็นไปตามอำนาจของจิต นะ จนเนี่ยร่างกายนี่เริ่มหายหมดเลยกายนี่หายประหนึ่งว่าไม่มีกาย ไม่รู้ว่านั่งอยู่ท่าไหนด้วยไม่ไม่รู้ไม่รู้จัก นะ ก็จะเหลือแต่ ลมเบาๆนะ พอลมหายทีนี้ ความรู้สึกของกายนี่หายไม่มีเลย ลมมันหายเขาเรียกลมหายไป ลมก็ไม่มี ลมหายใจก็ไม่มี มันไม่หายใจเลย ประหนึ่งว่าไม่รู้จักว่ามีร่างกายนี้อยู่ นะไม่มีเลย ความรู้จะเป็นปรากฏ อยู่ใน มิติหนึ่ง เรียกกันว่ามิติแล้วกันขอเรียกว่ามิตินะ จะมีความรู้ไปรู้ในสิ่งสิ่งอื่นแทนแทนลม นะบางคนจะมีความสว่างเป็นเครื่องระลึกรู้สว่างจ้าไปหมดนะ บางคนก็ เหมือนว่างๆแล้วแต่มันจะสร้าง นิมิตภาพขึ้นมา สร้างสถานที่ขึ้นมาใหม่ นะ แล้วแต่มันจะสร้างขึ้นมาสถานที่นั้น นะแล้วแต่มันจะสร้างขึ้นมาจิตมันจะสร้างสถานที่เพื่อให้มันรู้ นะ ทีนี้โอ้โหจะเริ่มรู้สึกอัศจรรย์ใจแต่ตอนนั้นมันยังไม่รู้สึกหรอกมันก็เหมือนแบบอยู่ในความฝันอยู่ ไป จนนู่นมันถอนออกมานู่นมันถึงอัศจรรย์ใจ เนี่ยจิตถอนออกจากความสงบนั้นกลับมารู้สึกตัวเหมือนเดิมกลับมามีร่างกายเหมือนเดิมมาหายใจเหมือนเดิม ทีนี้มันโอ้โหอะไรวะเอ๊ะ สุขเนาะสุขเนาะ เดี๋ยวป๊าดดูแหละ นะไม่เคยพบไม่เคยพ่อ ไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อนมันคืออะไร นะ เป็นสิ่งอัศจรรย์ สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นกับนักปฏิบัติภาวนา ความที่จะได้มาจากสภาวะนั้นหนึ่ง ความง่วงเหงาหาวนอน ไม่รู้สึกว่ามีอยู่ ความหิวความเจ็บปวดต่างๆไม่รู้สึกว่ามีอยู่ประหนึ่งว่าร่างกายนี้ได้อัปเกรด นะเหมือนมันได้อัปเกรดใหม่ สมองเลยรู้สึกโฟลว์ รู้สึกว่า เนี่ยไม่รู้จะใช้ภาษาอะไรปิ๊งแล้วกัน นะใช้คำว่าฟริ้ง <laughs> มันรู้สึกว่ามันอัศจรรย์ใจมาก นะ นี่ผลแค่ความสงบนะเนี่ย ความสงบในสมาธิยังให้ผลขนาดนี้